วัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาวัดงาน ที่บ้านสร้างเองที่ลาดพร้าวนะคะ มาดูกันเลยนะคะว่าหน้างานของลูกค้านี่ ติดมุ้งจีบทั้งหลังเลยนะคะ หน้างานจะเป็นสีเทาเข้มนะคะ นี่ค่ะ หน้างานจะเป็นสีเทาเข้ม บ้านหลังนี้จะติดมุ้งจีบทั้งหมดทั้งหลังเลยนะคะ แล้วก็จะ มาสำรวจหน้างานเลยนะคะ หลังนี้จะติดมุ้งจีบทั้งหลังเลย นี่ค่ะ ช่างเขากำลังเก็บรายละเอียดงานอยู่นะคะ ตัวอย่าง มุ้งลวด นี่จะมาดูเลยนะคะ ชั้นสองลูกค้าติดตั้ง ทั้งหลังเลยนะคะ อาจจะมาดูห้องแรกก่อนนะคะ ห้องแรกจะมีหน้าต่างชุดหนึ่ง บานนี้จะเป็นบานฟิกในห้องน้ำ นี่นะคะ ชั้นสองของเราติดทุกจุดเหมือนกันนะคะ มีคนงานเรา ก็จะไปดูชั้นสามนะคะ ลูกค้าขอติดตั้งก่อนปีใหม่นะคะ อันนี้จะเป็นมุ้งจีบมุ้งบานเลื่อเอ่อมุ้งจีบอิสระนะคะ ลูกค้าก็ติดทุกจุดเช่นกัน เดี๋ยววัน ติดตั้งเสร็จจะมาอัปเดตให้ดูนะคะ พอดีหน้างานลูกค้ายัง ไม่เรียบร้อยดีเนาะ แต่คือเรามาวัดไซส์เพื่อ ตีราคาให้ลูกค้า ค่ะ นี่ค่ะ หมดแล้วนะคะ เดี๋ยววันติดตั้งยังไง เดี๋ยวแอนจะมา ถ่ายคลิปให้ดูนะคะว่า ติดออกมาแล้วจะสวยไหม <coughs> ขอโทษทีค่ะฝุ่นเยอะมาก บ้านยังไม่เสร็จดีเลยค่ะ คลิปหน้าเดี๋ยวมาอัดให้ดูใหม่นะคะ ขอบคุณนะคะ